สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปุ้ยก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเค้กกล้วยหอม ปุ้ยบอกเลยนะคะว่าเค้กกล้วยหอมสูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายที่สุดเท่าที่เคยทำมา ทำง่ายแถมขายได้ง่ายกำไรดี อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ ถ้าพูดถึงเค้กกล้วยหอมแล้วล่ะก็เราจะต้องนึกถึงกล้วยหอมสุกงอมแบบนี้ อันนี้ปุ้ยเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ว่ากล้วยหอมที่เราต้องใช้จะต้องใช้แบบสุกๆงอมๆแบบนี้เลยสำหรับแป้งที่ปุ้ยใช้นะคะ ก็เป็นแป้งสาลีสำหรับทำเค้กตราพัดโบก ก่อนจะใช้ให้เราร่อนอย่างน้อยหนึ่งรอบ ตามด้วยเบกกิ้งโซดา และก็มีเกลือ และก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายจะใช้แบบไม่ขัดสีก็ได้ น้ำมันพืช นมสดรสจืด กลิ่นวานิลา และก็สุดท้ายค่ะ ไข่ไก่เบอร์สอง ใช้ทั้งหมดสองฟอง หลังจากใส่ส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้ว ปุ้ยก็จะคนส่วนผสมเขา อันนี้จะเป็นเครื่องปั่นแบบปั่นมือนะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีโถผสมปั่นก็ใช้ได้ หรือว่าถ้าหากไม่มีเครื่องปั่นจริงๆแล้วเราก็ให้เพื่อนๆนะคะ บดกล้วยแล้วก็เอามาผสมด้วยตะกร้อมือได้เลย หลังจากปั่นส่วนผสมเสร็จแล้วก็คนรอบโถเล็กน้อยนะคะ เผื่อมีตกก้น ปุ้ยจะพาทำกล้วยหอมถึงสองรสชาติ รสชาติที่สองนะคะ ก็จะเป็นรสชาติช็อกโกแลต ใส่ผงโกโก้ลงไปในส่วนผสม แล้วก็จัดการปั่นทุกอย่างให้เข้ากันเหมือนเดิมเลยค่ะ ปุ้ยบอกเลยนะคะว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายที่สุดที่ปุ้ยเคยทำมาก่อน พอปั่นส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะไปเทเขาใส่ถ้วยกันนะ ถ้วยกระดาษที่ปุ้ยใช้นะคะ พี ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง หรือถ้าหากมีถ้วยแบบอื่นก็ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นเค้กกล้วยหอมรสคลาสสิก แล้วก็เค้กกล้วยหอมรสช็อกโกแลต สองอันที่เราทำเอาไว้ ปุ้ยวางด้วยถ้วยกระดาษ พี ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็เทเนื้อเค้กลงไป เนื้อเค้กนะคะ ให้เรากะประมาณ สองส่วนสาม ถ้วย เวลาที่เข้าอบแล้วเดี๋ยวเขาก็จะฟูขึ้นมา ปุ้ยตกแต่งหน้าด้วยอัลมอนด์นะคะ หลังจากนั้นก็เอาไปเข้าอบได้เลย วิธีการอบนะคะ เขาก็จะเป็นทั้งหมด สอง จังหวะ จังหวะแรกคือ สองร้อย องศา ไฟบนล่าง ปุ้ยเปิดพัดลมนะ ใช้เวลาอบทั้งหมดครั้งแรกนี่ สิบ นาที หลังจาก สิบ นาทีผ่านไปแล้วให้เพื่อนๆลดไฟลงเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไฟบนล่างพัดลมเหมือนเดิม อบไปอีก สิบห้า นาทีรวมกันแล้วเป็น ยี่สิบห้า นาทีนะ ช่วงเวลาที่เราอบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาจังหวะที่สองเนี่ย อาจจะเวลาน้อยกว่าของปุ้ยก็ได้ อยู่ที่ว่าเนื้อเค้กที่เราเทลงไปนะ เยอะหรือน้อย หลังจากที่อบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปุ้ยก็จะเอาเขามาผึ่งให้เย็นก่อนที่จะไปใส่แพ็กเกจกัน แพ็กเกจที่ปุ้ยเลือกมาแนะนำเพื่อนๆวันนี้ก็คือกล่อง snack box แบบมีหน้าต่าง หนึ่งกล่องสามารถใส่ได้ทั้งหมด สี่ ชิ้น จริงๆแล้วแพ็กเกจสำหรับเค้กกล้วยหอมเนี่ยมีเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติก กล่องพลาสติก หรือว่ากล่องสำหรับคัพเค้กก็ใส่ได้ทั้งหมด อันนี้ปุ้ยเลือกมาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดู เป็นแนวทางเป็นไอเดียให้เพื่อนๆไว้สำหรับเลือกแพ็กเกจสำหรับใส่เค้กกล้วยหอมนะ หลังจากที่เราทำเค้กกล้วยหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มา test ขนมกัน เค้กกล้วยหอมสูตรนี้เวลาที่อบเขาจะขึ้นฟูค่อนข้างมากเลย เพราะฉะนั้นอย่าลืมเหลือเนื้อที่เอาไว้ด้วยนะ แล้วก็ดูด้านในกันค่ะ เนื้อเค้กที่เราอบมาปุ้ยบอกเลยค่ะว่านิ่มมากๆ นุ่มมากนิ่มมาก รับประกันเลยค่ะสูตรนี้สำหรับปุ้ยนะคะ รสชาติหวานกำลังดี เดี๋ยวปุ้ยบิดเนื้อเค้กให้ดูด้วย เนื้อเค้กด้านในค่ะ เค้กสูตรนี้ทั้งนุ่มชุ่มฉ่ำแล้วก็หวานกำลังดี แถมทำง่ายอีกด้วย และก็ที่สำคัญค่ะกำไรก็ดีด้วยค่ะ สุดท้ายเดี๋ยวปุ้ยจะพาเพื่อนๆไปคำนวณต้นทุนแล้วก็ราคาขายกัน ต้นทุนนะคะ กล้วยหอมเนี่ยปุ้ยซื้อมาหวีละ สิบห้า บาทใช้ไป สี่จุดห้า ลูก คิดเป็นราคา ห้าจุดหนึ่ง บาท เค้กกล้วยหอม หนึ่งสูตรนะคะ สามสิบเอ็ด บาท สามสิบสอง สตางค์ ต้นทุนรวมอยู่ที่ สามสิบหก บาท สี่สิบสอง สตางค์สำหรับราคาขายรวมค่าน้ำค่าไฟแพ็กเกจแล้วก็กำไร เพื่อนๆควรจะขายที่ชิ้นละ สิบถึงสิบห้า บาท สำหรับราคาขายนี้อยู่ที่ว่าเพื่อนๆขายที่ไหนนะ ให้ดูราคาขายอีกทีนึง ยังไงนะคะ อย่าลืมกลับมาเจอกับปุ้ยในคลิปหน้า ปุ้ยจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ